สวัสดีค่ะ ย่าจะมาปรุงดินปลูก ปลูกผักชีหน่อย เนี่ย ย่า ไม่ใช่ผักชีสิขึ้นช่าย อันนี้ย่าจะปลูกขึ้นช่าย ย่าเทใส่อันนี้ไว้แล้วเนี่ยขึ้นช่ายของย่า ย่าจะปลูก อันนี้ย่าก็แช่น้ำอ่า อะไรอะผักชีใบเลื่อยย่าจะลองเอาเม็ดมาปลูกดูบ้างซิว่าจะจดไว้ว่าสักกี่เดือน เอ่อผักชีใบเลื่อยกับขึ้นช่ายจะขึ้นเที่ยวนี้ย่าจะจำไว้ อืมแล้วย่าก็จะปรุงดินก่อน เดี๋ยวเอาของวางก่อน ย่าก็จะปรุงดินก่อนเนี่ยนี่ย่าย่า ไก่ ใส่ดินกะใส่แอกะมะพร้าว มะพร้าวป่นเนี่ย มันเป็นมะพร้าวป่นแล้วย่าจะใส่ขี้งัวหน่อย อันนี้ ไม่ใช่สิอันนี้เป็น อันนี้ขี้งัว ย่าเขาคงจะใส่ขี้งัวปนไปข้างก้นหน่อยเขาผสมดินก่อน แล้วก็โรยทีหลัง แล้วก็เอาฟางโรย อืม เอาละใส่หน่อยเดียวพอละ ขี้งัวมีถุงเดียวอืมแล้วก็ใส่ดินอีกหน่อย อืม ดินย่า ดินอันนี้ค่ะคือละเอียดหน่อยเที่ยวนี้ย่าจะไม่ร่อนดินย่าจะผสม จะลองดูซิเอาขึ้นมาก็ให้งามไปเลยไง จะลองดูอีกสูตรหนึ่ง ย่าผสมดินก่อนแล้วเดี๋ยวย่าจะ ใส่ตะกร้า เนี่ย ย่าจะเอาตะกร้าเนี้ย ตะกร้านี้กับ ตะกร้าทึบเนี่ย จะลองดูซิว่าเขาจะขึ้นไหมปลูกไว้ให้เยอะหน่อยอันนี้จะปลูกขึ้นช่าย จะพอขึ้นช่ายก่อน ย่าก็จะเค้าดินก่อน เค้าดินกับขี้งัวกับเอ่อมะพร้าวสับมะพร้าวป่น พอเขาขึ้นมาเขาจะได้งามเลยไง และข้างบนเราก็ค่อย อือหือฝุ่นอะ เข้าจมูกย่า ย่าไม่ได้เอาผ้ามาปิด ปิดจมูกหน่อย อืม พยาแพ้ฝุ่นนะ อืม อันนี้ก็เลยว่าอืมวันนี้ก็จะมาปลูกเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง อืม จะลองดู อืม ว่าทำแบบนี้แล้วจะจะดีไหมขี้งัวก็เป็นเม็ดเชียว อืมไม่ป่น เอาเถอะเดี๋ยวเอาดินข้างบนผสมโรยข้างบนหน่อยพอรากเขาออกมาก็คือเขาก็จะได้ ได้ปุ๋ยขี้งัวไปเลย อืม ย่าชอบใส่ปุ๋ยขี้งัว เพราะว่า มันไม่เค็ม ถ้าปุ๋ย ปุ๋ยขี้ไก่อ่ะมันจะเค็มเยอะไงอันนี้จะเค็มน้อยหน่อย อันนี้ย่าก็จะใส่นี่ละ อืม เดี๋ยววางบนนี้ก่อนดีกว่า มันจะได้สูงหน่อย มันเตี้ยไป นี่ย่าก็จะจะใส่ดินแล้วเดี๋ยวเลื่อนตะกร้าไปตรงนู้นน่ะ ย่าก็ ปลูกข้างนอกเนี่ย มันก็เลยแบบ ไม่อยากใส่เนี้ยย่าจะปลูกในเนี้ยก็ต้องเอานี่รองหน่อยเพราะว่าข้างก้นมันเป็นรูไง ย่าก็กลัวดินมันจะร่วงก็ไม่รู้ว่ามันจะทำให้ทึบหรือเปล่าลองดูอ่ะ ลองดูว่าเขาจะทำให้ทึบไหม หา หาที่ตักดินนี่นี่ ที่ตักดินน่ะ ใส่ เนี่ยใส่รองไปเลย เอาปลูกสักอีกตะกร้าสองตะกร้านะ อันนี้เป็นขึ้นช่ายอ่ะ อืม ย่าวันนี้จะปลูกเยอะ อืมเราจะปลูกผักชีเพิ่มด้วย เพราะว่า อืมมัน ต้องปลูกไว้ไล่ๆกันไง เพราะว่าอันนั้นโตอันนี้ก็กินได้เลยเนี้ย นี้ย่าก็ ผสมแล้วเดี๋ยวเอาดินเปล่าๆโรยข้างบนหน่อย เพื่อ เพื่อไม่ให้เขาเค็มมากเม็ดเขาจะได้ขึ้น ย่าไม่ได้บ่มหรอกเพราะว่าเม็ดมันเล็ก อันนี้ยังผักชีผักขึ้นช่ายอ่ะ ขึ้นช่ายไม่เคยบ่มก็ขึ้นนะขึ้นช่ายง่าย เพราะว่าไม่เคยบ่มแต่ว่าไม่ได้นับว่า กี่วันปลูกถึงจะติดอืมไม่เคยนับอ่ะ ย่าก็เลยว่า เดี๋ยวเที่ยวนี้ย่าจะจดจะนับถ้าย่าจำมาจำไม่ได้ความจำไม่ค่อยดีต้องจด จดนะถึงจะ ถึงจะได้อืมวันนี้ย่าก็เลยว่า เดี๋ยวเอาดินโรยหน่อยพอก่อนแค่นี้เอาดินโรยหน่อย เพราะว่าข้างบนมันเป็น ซื้อดินไว้เยอะเนี่ยย่าก็ซื้อดินเขาถุงยี่สิบ ซื้อหมดแหละเพราะย่าชอบปลูกย่าซื้อไว้เก็บไว้ นี่เอาดินเกลี่ยข้างบนน่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาฟางคลุม อืม อันเนี้ย ทีนี้ก็ ย่าออกจากซองย่าแช่น้ำไว้ไงเอาออกจากซองแล้วก็เลยว่า แช่น้ำไว้แล้วเมื่อวานนี้ย่าไม่ได้ปลูก โอ้ก็ไม่เยอะนะ ซองหนึ่งไม่เยอะ เนี่ย เป็นขึ้นช่ายอ่ะย่าจะโรยไปเลยเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันหนาแน่นเกินไปก็ ขุดเอาไป แบบขึ้นช่ายนี่ขุดเอาไปปลูกได้ อืมย่าเคยทำปลูกแฝนแฝนแฝน พอขึ้นหนาๆแล้วก็แฝนแฝนเอาตะกร้าเดียวพอแล้วเดี๋ยวอันนี้ เราแยกเอาไปปลูกได้อีก อืม ก็ เสร็จ เสร็จตอนนี้ก็เอาดินคุมอีกหน่อยนึงเอาดินอีกถุงคุมนี่มีดินอีกหน่อย เอาดินโรยหน้าหน่อย เพราะว่าถ้าไม่มีดินเลย ถ้าดินผสม กลัวเขาจะเค็มกลัวเขาจะทำให้เม็ดไม่ขึ้น นี้ย่าก็จะเอาดินโรยหน้าหน่อยแล้วเดี๋ยวเอาฟางมาโรย อืม มีฟางอยู่หน่อยนึงเดี๋ยวย่า ไม่ได้เอามาด้วยต้องลบเขามั้ง เออย่าก็เลยว่า โรยไปอย่างเงี้ย ดูซิว่าจะขึ้นไหม ขึ้น ย่าเคยปลูกแล้วก็ขึ้นดี ย่า ต้องปลูกไว้กินพวกนี้สำคัญน่ะ ผักชีแล้วก็ขึ้นฉ่ายแล้วก็ต้นหอม แล้วก็ผักชีใบเลื่อยต้องปลูก ต้องปลูกติดบ้านนะ ถ้าไม่ปลูกติดบ้านไว้มันจะ ไปไปซื้อมันต้องใช้อ่ะไปซื้อเขาแล้วมันแพงด้วย ผักชีใบเลื่อยอ่ะไม่ค่อยแพงอ่ะขึ้นฉ่ายกับผักชีอ่ะ คือแพงเนี่ยกบแค่นี้ แค่นี้แหละเดี๋ยวย่าไปเอา เอาฟางใส่หน่อยเอาฟางอยู่นี่ ฟางนี้พอป่ะ เอาฟางโรยหน้าหน่อย ฟางอยู่ใน ในกระมังนี่มีไหม เอาฟางโรยหน้าหน่อยดิ ไม่ได้ลุกไปหยิบฟางอันนู้นอ่ะ เอาฟางโรยหน้าเดี๋ยวไปเอาฟางก่อน เอาฟางแป๊บ ย่าก็เอาฟางมาแล้วเนี่ย เศษหญ้าไม่ใช่ฟางหรอกเศษหญ้า ย่าก็จะมาโรยข้างหน้า <laughs> เขาใส่มากับไข่อ่ะซื้อไข่แล้วเขาใส่มาย่าก็เลยไม่ได้ เอ้ไม่ ย่าก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรเขาเขาใส่มาลองไข่มา ย่าก็เลยเก็บไว้ เศษอันนี้เอาออกกระดาษ เนี่ย อันนี้เอาฟางคลุม เวลาขึ้นมาเขาก็จะได้คานแล้วก็เก็บความชุ่มชื้นด้วย อืม เวลานั้นแล้วเราเราก็หนาแน่นเกินไปอันนี้ต้องหนาแน่นอยู่แล้วขึ้นหมด ก็ ย่าก็จะไอ้นี่รดน้ำก่อน รดน้ำให้ชุ่มก่อน เพราะว่าเม็ดแห้ง อืม เตรียมน้ำเตรียมอะไรมาเสร็จเลย ย่าก็ ลุกเลิกไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ นั่งแล้วก็ไม่อยากลุกก็เลยเตรียมของมาให้เรียบร้อยเลย อืมทีนี้ก็ มันก็ชุ่มมะไม่ค่อยชุ่มอ่ะต้องรดน้ำอีกหน่อย ไม่ค่อยชุ่มต้องรดน้ำหมดเนี่ย นี้ อันเนี้ย คืออันนี้มันเป็นขึ้นฉ่ายเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะปลูกอ่า ผักชีใบเลื่อยอีกคลิปหนึ่ง อืม อันนี้ เมื่อวานนี้ย่าก็ไปซื้อพันธุ์ผักย่าก็เห็นฟางแล้ว ที่จริงย่าก็ลืมว่าจะซื้อมาสักถุงหนึ่ง แต่พอดีมันมีของเก่าอยู่ไง ย่าก็เลยว่าอืม ไม่ไม่ได้ซื้อย่าก็คิดผิดไปไง ที่จริงน่าจะซื้อมาสัก น่าจะซื้อมาสักถุงสองถุงอะฟาง เพราะว่าจะปลูกไหล ไหลตะกร้าอืม อันนี้หมดนะน้ำหมดแล้ว นี่ก็ ต้องผสมดินอีกหน่อยเนาะ กับไอ้ไอ้นี่มันเล็กเกินไป ไอ้กระมังเล็กเกินไป เดี๋ยวเลื่อนไปไว้แถบโน้น เลื่อนไปก็จะปลูกผักชีไปเรื่อยอีกตะกร้านึง อันนี้เดี๋ยวเรานั่นก็ไอ้นี่ได้ อืม อืมพลามันขึ้นอันนี้ย่าก็จะปลูกผักชีไปเรื่อย อืมลองดู ผักชีไปเรื่อยว่ากี่วันเขาถึงจะ เขาถึงจะขึ้น ย่าก็อยากปลูกตะกร้าเนาะ อืมอันนี้มันทึบอันนี้ว่าจะลองปลูกผักชีแต่อันนี้มีเยอะ นี่ตะกร้าเนี้ยมีเยอะอืม ไอ้ กระถางทึบแบบเนี้ยย่าจะลองปลูกผักชี ผักชีโรยผักชีอีกสักสองกระถาง อืมย่าก็คงจะต้องเอาตะกร้าใหม่ อืมอันนี้อันนี้เดี๋ยวย่าต้องยกไปตากตากแดดอันเนี้ยถ้าไม่ตากแดดเขาจะไม่ขึ้นอ่ะ อืมต้องยกไปตากแดดอืม ขึ้นฉ่าย ย่าพลาขึ้นเสร็จแล้วหนาๆเราก็ขุดไปใส่กระป๋องแฝน ใส่กระ อ่ากระถางเล็กๆแฝนได้อันนี้ต้องวางก็ต้องหาวางที่สูงอ่ะเพราะว่าแมวแมวชอบคุ้ย เอออันนี้ก็เลยว่าอ่าวันนี้มาปลูก ขึ้นฉ่ายสักตะกร้าหนึ่ง วันนี้ก็คงจะ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละจ้า วันนี้ก็มีแค่นี้แหละจ้าสวัสดีค่ะ